วัดกู้กงนะครับ สมาชิกตอนนี้เป็นล้านนะฮะ มี ราชวงศ์เขามาเดินอยู่ตรงริมถนนเต็มเลยนะครับ โอ้โหด้านหลังนี่เพียบเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเดินทางย้อนเวลานะครับ สัมผัสความยิ่งใหญ่ของพระราชวังต้องห้าม หรือที่รู้จักในชื่อวัดกู้กงนะครับ หนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จีน แล้วก็ยังเป็นมรดกโลกอีกด้วยนะครับ เริ่มต้นการเดินทางของเรานะครับ จากพระราชวังต้องห้ามที่อยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งนะครับ ก็เดินทางมาสะดวกมากเลยนะครับ หากคุณใช้รถไฟฟ้าให้ลงสถานีเทียนอันเหมินนะครับ East หรือว่าเทียนอันเหวิน West ก็ได้นะครับ แล้วก็เดินต่อ เพียงไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางด้วยรถยนต์หรือรถส่วนตัวแท็กซี่นะครับ สามารถเข้าสู่พื้นที่จอดใกล้ๆบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมิน
เขาจัดเต็มกันตรงนั้นเลยนะ ดูแล้ว คนสวยๆแต่งตัว น่ารักน่ารักนะครับ อยู่ที่นี่ เต็มหมดเลย แล้วก็มีหนุ่มๆมาถ่ายรูปนี่ รอถ่ายรูปอยู่นี่ โห ซูมกันเป็นแบบ อ๋อมีการถ่ายรูป มีแบบว่าสองกล้องนะครับสองกล้อง แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เอารูปลงมือถือแล้วก็ ชูให้ดูนะครับ นี่ มีไลฟ์ขายของด้วย นะฮะ เรามาถึงแล้วนี่ไง
แนะนำเคล็ดลับการเตรียมตัวก่อนเดินทางเข้าพระราชวังต้องห้ามหรือวัดกู้กงนะครับ ก็แนะนำเลยอันดับแรกซื้อตั๋วล่วงหน้านะครับ ก็สามารถซื้อผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันได้เลย แล้วก็อย่าลืมเอาพาสปอร์ตไปด้วยนะครับ เพื่อสำหรับการแสดงตั๋วเข้าชมนะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับ วางแผนเวลาให้ดีๆนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยอากาศจะเย็นสบายแล้วก็คนไม่เยอะมาก ใช้เวลาอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จุดรวมสำคัญของสถานีพระราชวังเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญนะครับ แต่งกายอย่างเหมาะสมด้วยนะครับ รองเท้าเนี่ยต้อง สวมใส่อย่างสบายนะครับ หากไปฤดูหนาวนะครับ ควรเตรียมเสื้อกันหนาวแล้วก็หมวก
ดูวุ่นวายหน่อย
เพราะอากาศค่อนข้างเย็นเลยนะครับ
แต่เรา
หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนไปช่วงฤดูร้อนนะครับ ควร พกร่มหรือว่าหมวกที่มีปีกไปด้วยนะครับ เพื่อกันแสงแดดนะครับ สำหรับหน้าร้อนนะครับ พกน้ำดื่มแล้วก็ครีมกันแดดไปด้วยนะครับ หน้าหนาวก็เตรียมเสื้อแล้วก็ ถุงมือกันลมไปด้วยนะครับ ตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้าก่อนเดินทางด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเรียนรู้นะครับ ก็อยากให้ศึกษาเกี่ยวกับราชวงศ์หมิง แล้วก็ราชวงศ์ชิงด้วยนะครับ รวมถึงจุดสำคัญเช่นโถงไถเหอนะครับ แล้วก็ สวนหลวงด้วยนะ การเตรียมกล้องมือถือนะครับ ก็อยากที่จะให้เคลียร์เมมให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ อย่างเช่นประตูเทียนอันเหมินหรือว่าโถงไถเหอนะครับ แล้วก็ของสำคัญเลยนะฮะที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็พวกน้ำดื่มนะครับ
โอเค เรา ใกล้มาถึงเวลาปิด อีกไม่ถึง5 นาที เรารีบเข้าไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายข้างในให้ดูนะครับ ตอนนี้ขอวิ่งก่อน ไปเลย
เราซื้อตั๋วเข้าชมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้ซื้อตั๋วจองล่วงหน้าออนไลน์นะครับ เพราะไม่งั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากจริงๆเลยนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณที่ จุดเช็คตั๋วแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะต้องไปแสดงเอกสารอยู่ข้างในอีกทีนึงนะครับ พระราชวังต้องห้ามนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับ กว่า 720,000 ตารางเมตรด้วยนะครับ วันนี้เราก็เลยขอแนะนำจุดที่สำคัญไม่ควรพลาดเลยก็คือวิหารแห่งความบริสุทธิ์นะครับ
โอเค ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำเวลาดี เฉียดฉิว
อีก6 นาที
พระราชวังแห่งนี้นะครับ ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 14 ปีเลยนะครับ แล้วก็เคยเป็นที่ประทับของจักรพรรดิ
นี่เราเข้ามาที่ในวัด
ถึง 24 พระองค์ด้วยกันนะครับ จากราชวงศ์หมิงและ ราชวงศ์ชิงนะครับ เราเริ่มต้น จากประตูจักรพรรดินะครับ เพื่อ ใช้ในการประกอบพิราชพิธีสำคัญต่างๆนะครับ มาเราเข้าสู่โถงไถเหอนะครับ ซึ่งเป็นโถงที่ใหญ่ที่สุดในพระราชวังสำหรับจัดพระราชพิธีสำคัญนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วนะครับ พระราชวังกู้กงหรือว่าพระราชวังต้องห้ามนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ ถึงเวลา 3:30 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่เขาปิด ห้ามเข้าแล้วนะครับ แต่เราก็สามารถเข้ามาได้ โห ที่นี่มันใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งแรกก็คือฝั่งที่อยู่ ด้านนอกตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็คือฝั่งที่อยู่ด้านใน ฝั่งอยู่ด้านในนี่จะเป็นส่วนที่พักนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่แบบ ไว้ทำพิธีนะครับ ทำพิธีพวกแบบ ประกาศ เอกสารราชการอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นพวกแต่งตั้ง อะไรต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เองนะครับ ทุกๆที่นะครับ มันก็จะไม่มี รอบๆเนี่ยครับ มันก็จะไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีต้นไม้นะเนี่ยไม่มีต้นไม้เลย นะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกัน ปิดบังคู่ต่อสู้นะฮะ หรือว่าศัตรูต่างๆที่เขาจะเข้ามานะครับ แต่คราวนี้เองที่อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็น ที่พักนะฮะที่บ้านพักอาศัยนะครับก็จะมีสวนร่มรื่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะฮะแต่ ตอนนี้เองนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับเห็นไม่มีแดดเงี้ยฮะแต่จริงๆมันลบนะฮะ อากาศนี้ติดลบนะฮะเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อยังไม่ลบครับตอนนี้มันเป็น5องศานะครับ ยังหนาวอยู่นะแต่เป็น5องศาที่ น้ำแข็ง แม่น้ำนะฮะตรงคลองตรงนี้ฮะ มีเป็นแบบเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ แล้วก็เราจะเห็นราชวงศ์ จริงๆวังแห่งนี้นะครับสร้างสมัยแบบราชวงศ์หมิงนะก็สร้างมานานแล้วนะครับแล้วก็ มีตอนนี้มีคนแต่งตัวเป็นราชวงศ์เต็มไปหมดเลยนะฮะเท่าที่เห็นนะฮะ นี่ เป็นนางสนมนะครับจริงๆที่บอกนะหลายๆคลิปก็จะบอกว่าที่นี่มีห้องนะครับ มีทั้งหมด 9,999.5.5.9 เนี่ยห้องนะฮะโอ้โหห้องเยอะมากเลย นะครับ ที่เขาไม่ถึงหมื่นเนาะเพราะว่าหมื่นห้องเนี่ยเอาไว้สำหรับแบบ ชั้นเทวดานะชั้นแบบเป็นเทพเจ้านี่ครับแต่ว่าถ้าเป็นกษัตริย์เองหรือว่าเป็นราชวงศ์เองก็น่าจะได้ไม่ถึงนั้นนะครับ ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงอื่นๆต่อเลยนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับก็คือสถาปัตยกรรมอันวิจิตรของพระราชวังนะครับ ทั้งหลังคาสีเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิแล้วก็อาคารที่ออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยอย่างพิถีพิถันนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาพระราชวังชั้นในแล้วนะครับ <coughs> น่าจะยังไม่ในพอนะ เพราะว่ายังไม่เห็นมีต้นไม้นะฮะก็จะเป็น สถานที่ที่ยัง กว้างขวางโอโถงอยู่
อันนี้ที่มอชาโลมาหรือเปล่า
ไม่ใช่คนละที่กัน
ทำไมมีบันไดเหมือนกันนะ
เออ คล้ายๆกัน
ป๊าป๊าต้องลงทีละขั้น
ยังไง
เนี่ยลงทีละขั้น
ใช่
กว่าจะถึง
ปัจจุบันพระราชวังต้องห้ามได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์พระราชวังหรือว่า Palace Museum แล้วนะครับ ซึ่งจัดแสดงสมบัติอันล้ำค่านะครับ เช่นของใช้ของพระราชวังนะครับ แล้วก็ภาพวาด รวมถึงผลงานศิลปะที่สะท้อนวัฒนธรรมจีนโบราณนะครับ
พื้นน่ะ
มือป๊าป๊าเย็นไหม
ก็จะสังเกตว่าอิฐบล็อกอะ
มือป๊าป๊าเย็นไหม
มันมีทั้งผุ
ป๊าป๊า
มีทั้งแบบ
มือป๊าป๊าเย็นไหม
เออ
เออ
เสียหายแต่ว่าเขาคงตั้งใจอนุรักษ์
มือป๊าป๊าเย็นไหม
เย็น
ไว้อะ
อืม
อืม
มือแม่นางมือป๊าป๊าเย็น
เย็น อ๋อ คนจีนเขาตั้งใจแบบถ่ายรูปมากๆเลยนะครับ ถึงขั้นแบบ ใช้กล้อง DSLR มาถ่ายโดยเฉพาะเลยอะ แต่งหน้าจัดเต็ม ผมจัดเต็ม ชุดจัดเต็ม ทุกอย่างจัดเต็มหมดเลย สามารถ ทำเป็นโปรไฟล์รูป ไปสมัครงาน ไม่ใช่ ไปสมัครเป็นนางสนม <laughs> ได้เลยนะครับ ดูฮะ แต่ละคนนี้ คือ สวยๆทั้งนั้นเลย เดินมาจากข้างบนแล้วนะครับ
นี่คือเสน่ห์ของพระราชวังต้องห้ามนะครับ สถานที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ความยิ่งใหญ่ แล้วก็ศิลปะอันล้ำค่า ถ้าคุณมีโอกาสมาเยือนปักกิ่งนะครับ อย่าลืมแวะมาที่นี่เลยนะครับ เพราะนี่คือหนึ่งในมรดกโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับผม
ขี่กันใหญ่เลย
ว่าเขาขี่
ขี่กันใหญ่เลย
กันเลยเหรอ <laughs> คุณตุ๊ก
จะขาดไหมเนี่ย
มันผิดความหมายหรือเปล่าเนี่ย ดูฮะ ข้างในมองไม่เห็นเลยเป็นอะไรนะครับ แต่แบบลองดูสภาพคน
และนั่นก็คือภาพสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นแบตเตอรี่ของกล้องผมก็หมดลงนะฮะ ผมก็เลยมีภาพนิ่งมาฝากให้ทุกท่านได้เข้าไปชมกันดูนะครับ ก็จะเป็นภาพแต่ละมุมของพระราชวังกู้กงนะครับ ลองรับชมกันได้เลยนะครับ แนะนำอีกทีนึงนะครับสำหรับคนที่เข้ามาในวังแล้วนะครับ ก็ห้ามปีนป่ายหรือว่าสัมผัสอาคารประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ ไม่ควรส่งเสียงดังหรือว่าทิ้งขยะในบริเวณพระราชวังด้วยนะครับ หากนำเด็กเข้ามานะครับ ควรดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ อย่างผมพาริต้ามาก็ดูแลใกล้ชิดมากๆเลย สำหรับท่านไหนที่มีเวลาเหลือนะครับ อยากที่จะให้แนะนำไปเที่ยวที่จัตุรัสเทียนอันเหมินหรือว่า พิพิธภัณฑ์จีนที่อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้เองนะครับ การเยี่ยมชมพระราชวังต้องห้ามนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พิเศษเลยนะครับ หากเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างดี คุณจะสนุกกับการเดินทาง แล้วก็ดื่มด่ำกับความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์จีนได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ และแล้วกล้องเราก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับ ติดตามเราในตอน EP ต่อไปด้วยนะครับ
โอเค